สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะไม่กลัวนะฮะ ก็สรุปไอ้ตัวหนังสือข้างหน้าคือประมาณว่าเขาหนีมาจากบ้านตั้งแต่เด็ก แล้ววันนี้เขาจะกลับมาเอาความทรงจำของเขาคืน เยส ใช่ไหมวะ ใช่ดิ
ติดมันโคม่ามันอยู่ในสถานการณ์โคม่า
โคม่า โคม่าอะไรอ่ะ
โคม่าก็คือปางตายไง
ใครโคม่าวะ
ไม่รู้
อ๋อไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออ เขาถูก Slender เล่นงานจนโคม่าเขาก็หนีออกมา
โดน Slender ไล่ล่ามาทั้งเดือนอ่าจนอ่าจนเข้าขั้นโคม่าหลอนคงจะหลอนจัดอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เออเออ
ทำไมเขาไม่คุยกับ Slender ล่ะครับ
อ่าอืมอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ
หรือไม่นะครับผมอยู่กับฟอนฟรีดอมเช่นเคยครับ เป็นไกด์นำทางของเรานั่นเองครับ แมนชั่นนะครับ
ขอบคุณครับ
แมนชั่นก็หมายความว่าผู้ชายอย่างฉัน
ฮะ <laughs>
ไปไหนก่อนเนี่ย
นี่เรื่องแค่นี้
วันนี้เราจะไม่กลัว โอ้ยเฮียฟ้าผ่าโอ้ยตกใจ <laughs> ฟองแม่
<laughs> อุ้ย
ไปไหนอะไอ้เฮีย
อ่าเข้าห้องห้องทางขวาอยู่ใต้บันไดเห็นไหม
ไหนอะ
ประตูขวาใต้บันไดเลยรูปปั้นไปอ่ะ
เก็บเก็บเก็บไหนอะมีเฮียอะไร เอ้ากุญแจตัวโฮวันเลย
ห้องประตู ขวา
เจอกุญแจแล้วอะ
เอออันนี้กุญแจนี้จะไปโผล่ชั้นจะไปเปิดชั้นบนได้
แล้วไงต่อ
อ้าวคุณจะไปเก็บของข้างบนก่อนไหมล่ะ
โอ้ยมาพ่อ
อ้าว
เออมาพ่อ
ในอันนี้เลี้ยวขวาไปก็มีนะ
ไหนอะขวาไหน ขวาไหม
<laughs> เวลาไม่เท่ากัน
เออ
หยุดแป๊บนึงดิ
เฮียอะไรเหรอมันเล่าเรื่องผีนี่เหรอ
อ่ะเรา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 
ไอ้เฮียเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย Slender มานี่ปล่อยเมาส์เลยเนี่ย
เอา
โอ๊ย
เป็นแบบแฟนคุณ
อะไร
ปล่อยปล่อยเมาส์เลยอ่ะ
โอ้ยแฟนผมมาเล่นนะ โอ้โห ใช่เปล่า ปล่อยมงปล่อยเมาส์คีย์บอร์ดก็โอ้ยเหี้ย
อ๋อฮะอ๋อชีเป็นคนรุนแรงใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าขึ้นไปชั้นบนเลย
ไอ้เหี้ยอะไรกุญแจเก็บมาแล้วมันตัวตูล่างเหรอวะ
ฮะ
ทำไมกดไม่ได้
อ๋อถ้าเก็บถ้าถ้าเปิดไม่ได้แปลว่าเป็นกุญแจของชั้นล่าง
มันจะโผล่มาไหมเนี่ย
ไม่โผล่หรอกยังไม่เก็บของเลยไม่ใช่เหรอ
กูเก็บชิ้นเดียวพอเลยปะ
อะไรวะไหนบอกจะเล่นให้จบ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย จะกลัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่กลัวเดี๋ยวจะไม่กลัว
Hey girl ไหนว่ากูเดินกูเดินกูเดินมั่วเนี่ย
อืมอืมนิดนึงนิดนึง
นี่ไงภาพ
เออเออเดี๋ยวซ้ายไปเดี๋ยวซ้ายไป
โอ้ยตายแล้ว
ตรงไปตรงไป
โอ้ยแม่
เธอเห็นรูปภาพนั่นไหม ทุย
รูปภาพเหี้ยอะไร
เออ
ไหนอะ
ขวาไม่มีทำไมไปทางขวาไปทางขวา
เก็บตู้ได้ไหม ขวาไหนนี่เหรอ
เออ
เอาไปไหนต่อ
ซ้ายต่อ
โอ้มืดตื้อ
ตรง ไปเลี้ยวขวา
ตรงเหรอ ตรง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 ทางขวา
เอาเอา เดี๋ยว
กระทะ
คือเข้าใจว่าเวลาไม่ตรงกันอะ
โอ้แม่
กระทะเห็นกระทะแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว เอาไงต่อ
เวลาไม่ เกิดอะไรขึ้น
เกิดเกิดอะไรอ่ะ เกิดกูวิ่งไปวิ่งมาวิ่งวนไปวนมาอยู่เนี่ย
อืมอืม
กูเจอคุกกี้เก็บแล้ว
เอากูยังไม่เห็นเลย กูเพิ่งเห็นเนี่ย
กูเดินไปห้องข้างนอกก่อนนะ
เออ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  เนี่ยตรงตรงไปตรงไปในสุดเนี่ยจะมีโทรศัพท์
อ๋อ น้องไงเก็บแล้วเราไปไหนต่อ
เออ จะลงลงชั้นล่างก็ได้ย้อนกลับไปแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเออนั่นแหละลงข้างล่าง
ก็
ประตู
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งไม่เป็นรุ่นพี่เล่ามา
อืมอืม
เขาโอ้ยเฮียเดี๋ยวก่อนกู
เออเข้าประตูไปเข้าประตูซ้าย กูบอกประตูซ้าย <laughs> เออช่างมันเถอะไปได้เหมือนกัน
อ่า
เออ เจอห้องน้ำห้อง
อ้าส้วมโอ้ตกใจ
ห้องน้ำหันขวาจะเจอกล่องแฟบ กล่องเฮียไม่รู้อะ
Xbox กูเห็นอะไรวะอ้าว Slender
ตรงไป ตรงไปออกขวานั่นขออกขวาเยื้องขวาไป
กูกูเห็น Slender แล้ว
บอกให้เยื้องขวา
เยื้องขวาเหี้ย Slender อยู่ข้างหลังกูเนี่ย ไปก่อน
เวลามันไม่ตรงกันนั่นนั่นนั่นไอไออันนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วนะเนี่ย
เมื่อช่างแม่ง Slender อยู่ข้างล่าง
ไม่แล้วกุญแจมันอยู่ข้างล่างอะ
ว้า
กุญแจมันอยู่ห้องที่มึงเดินผ่านมาเมื่อกี้
ลงไป ลงไปเจอ
ลงไปเจอก็จบเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล ลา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  เหนื่อยแล้วอะเขาเหนื่อย วันนี้เขาไม่กลัวนะ
อะไรวะ โอ้แฟนคลับเขาต้องการให้มึงกลัวนะครับ
เขาไม่กลัว อ้ายชิบหายไปปวกจังไรเป็ดกระดอแมว ทำไมมาดักหน้าล่ะครับ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมีโดนัทอยู่
ไหนห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำเมื่อกี้
มันตามตูดกูมา
มึงชักทำกูหลงแล้วเนี่ย
กูไม่เล่นได้ไหม พักเลยได้ปะได้ปะ ได้ปะหวัดดีนายมาไปแล้ว เขาไม่เล่นเราได้ปะ
อะไรวะเอ้ยแฟนคลับมึงรออยู่นะเว้ย
ขับเหี้ยเลยเจออย่างงี้กูว่า อยู่อย่างเงี้ยแหละเอาไปเดี๋ยวก็ได้ กุญแจยังไม่ได้เก็บเลยชิบหายแล้ว
ก็บอกกุญแจมันอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นใต้ดิน
เพราะมันตามเขามา
เอ้ยเขาเขาจะสมเพชมากกว่าตลกนะเว้ย
ช่างแม่ง
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งเหี้ยเหรอ
เลี้ยวซ้ายไป
ไหนอะ แล้วไงต่อ
ไปตรงไป ตรงไป
เลี้ยว
เออ
ใช่
ไอ้ป้าบอกให้ตรง
ใช่ ตรง
เออสุดทางเนี่ยลงไป
ใช่ใช่ปะ
เออ
ใช่ปะ
เออเออลงไปลงไปลงไป
ใช่ปะ แล้วไงต่อนาย
อะไรเนี่ย
นายเร็วดูดิ
เออ
ไอ้มัคคุเทศก์นี่มันไม่ไม่จ้างมึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงไป
เวลาไม่ตรงขวา
กูไม่จ้างมึงแล้ว
เออเลี้ยวขวา
ขวาไหน โอ้นายทำไมนายเช้าอ่ะ
เออเนี่ย
โอ้ยตุ๊กตู่ตกใจ
ขวาเก็บลูกปั้นใช่ไหม เออลูกปั้นตรงไป
ยังไงต่อ
เลี้ยวซ้าย
ไอ้
อ่ะแล้วตรงนี้เลี้ยวซ้ายอีกที
โอ้โหนายมัคคุเทศก์ดีว่ะทำไมระฆังมัน
ก็เวลาเท่ากันน่ะเออกุญแจเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นอ่า
ย้อนย้อนย้อนเอ้ยตรงไปก็ได้ตรงไปตรงไป
อ่าสวัสดีครับผม
เออ ตรงไปห้องที่มีหน้าต่างอ่ะ ห้องที่มีหน้าต่างเมื่อกี้ เออหันขวา นั่นน่ะนั่นน่ะเออมาทั้งหลังเลย
สวัสดีครับขณะนี้เรามาอยู่รายการ The Shock นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะออกนี้เลี้ยวซ้าย
ก็ ซ้ายไม่มีอะไรนะครับ กูโดด
ไปตรงไป
ถ้าเป็นกูกูโดดออกนอกหน้าต่างแล้วจริงๆนี่ครับ
เออวิ่งไปวิ่งไปเออเนี่ยอันอันอันสุดท้ายอะของชั้นล่างเนี่ยครบอะ
มีลมพัดอ่ะ
อะไรวะ
หนูได้ยินเสียงลม
เออนี่ก็ วิ่งขึ้นข้างบนใช่ไหม
แล้วขึ้นข้างบนอยู่ไหนอ่ะ
ไป ตรงไปตรงไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแยกหน้า
อืม ยังไม่เล่าเรื่องผีเลย
เออ เดี๋ยวค่อยเล่า
อืม แล้วไงต่อ
แต่โดนัทอัน
ขวาซ้าย โดนัทหายเหรอ
ตรงไปตรงไป เลี้ยวขวา
ขวาเนี่ย
เออ ต้องเข้าห้องน้ำอ่ะ มันอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
กูเห็นห้องน้ำแล้วห้องน้ำอยู่ไหน
กินห้องน้ำไอ้เหี้ย
ออกมาตรงนี้แก
อ่ะเดี๋ยวอ่ะอยู่รูปปั้นไว้ อยู่รูปปั้นไว้
ทำไม
คือ
อยู่เฮ้ยเฮ้ย
เออเข้าห้องตรงกลาง
เชี่ยอะไร
เข้าห้องตรงกลางไป
เชี่ยอะไรเสียงอะไรอ่ะ อ๋อไม่เล่น เอาไหม
เออตรงไปไป
เนี่ย
ขวาเนี่ยห้องน้ำเออ
แชร์ปะ
นี่แหละ อันนี้อันสุดท้ายของชั้นนี้แล้ว
แล้วไงต่อ แชร์ปะ
เออ ไปวิ่งออกไป
แชร์ปะ
วิ่งย้อนกลับไปเก่า
แชร์ปะ
แล้ว แทนที่จะวิ่งออกไปดีๆ มึงจะวิ่งให้สับสนทำไมเนี่ย
Hey girl แล้วมันเป็นไงต่อ
เอ้า ย้อนกลับ ย้อนกลับ เออ ไปทางนี้ก็ได้
แม่ แม่
เออ
โทรโอ้ยเฮีย
เออ เหี้ย
โทรหาแม่ก่อนได้ปะ
อยู่บ้านกับแม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่อ่ะโทรหาปอนได้ปะ
โทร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 
ไอ้เหี้ยมันก็ลุกขึ้นมาด่ากูดิ
กูเอง เองเอ้ยปอนอนอยู่อ่ะเอ้ยเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป
ฮะ อืม
เออเลี้ยวซ้าย
อืม
เออ เนี่ยเราออกมาข้างนอกแล้ว เออ แล้วขึ้นไปข้างบน เฮ้ย ได้เก้าชิ้น
ว้าว
เอาไอ้เหี้ย
อืม
อะไรของมึงเนี่ย
ทำไมมันมาเร็วอ่ะ
กูจะรู้ไหมนะ
ทำไมทำไมเป็นเงี้ยเอ้าหัวใจดับแล้วอะ
อะไรนะ
หัวใจเสียงหัวใจดับไปแล้ว ร้องไห้เลยอ่ะบ้าไม่ใช่
ไอ้บ้า อะไรของมึงเนี่ย
ผมจะเล่าเรื่องผีผมยังไม่เล่าเลย
เอาเล่าเล่าเล่า
โอ้ยมีฟ้าร้องด้วยแม่บรรยากาศเป็นใจ คุณไม่มีเรื่องผีมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหรอครับ คุณไม่มีเหรอฟินฟรีดอม
เอ้า ไหนบอกว่าคุณจะเล่า
เอาเล่าก็ได้ ครับผม ก็เป็นเรื่องที่รุ่นพี่เล่ามานะตอนรับตอนรับน้องเรื่องนึงเนี่ยฮะ ก็คุณรุ่นพี่เขาเขาบอกว่า เขานอนอยู่กับเพื่อนสองคนเพื่อนเขาชื่อเมย์ ควยยังไม่โอ้ผมพูดไม่พออ่ะคุณก็สร้างสรรค์จริงๆเลย ไออวัยวะเพศชายนะครับ อ้าฟ้าผ่าอ๋อไม่ใช่ โอเคครับ สำหรับคุณรุ่นพี่นะฮะก็เขานอนกับเพื่อนชื่อเมย์ผู้ชายนะเมย์ผู้ชาย คนรุ่นพี่เขาชื่อคิงครับเขาก็นอนอยู่ด้วยกัน แล้วแบบเขานอนอยู่ดีเว้ย มันก็แบบ ผ้าห่มก็ผ้าห่มห่มด้วยห่มด้วยกันไงแล้วแบบมันถูกดึงลงไปข้างล่าง มันถูกดึงมันถูกดึงลงไปข้างๆเตียงแล้วแบบเขาก็พยายามดึงเว้ยแล้วแบบมันก็ถูกดึงเว้ยเขาก็พยายามไม่ลืมตาเชื่อ แชะ
อืม
แชะ
อ่ะ
โอ้ฟ้าผ่า นะครับ
โอ้ย
ทีนี้พอถูกพอถูกดึงลงไปเขาก็เริ่มตกใจแล้ว แล้วแบบพัดลมที่แบบ แม่งกำลังหมุนพัดเขาอยู่ดีเว้ย มันก็เบามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันก็เบามันก็ถูกปิดลง อยู่ๆเสียงมันก็ดังแก๊กปิดลง เขาก็หันไปหาเพื่อนที่นอนอยู่ชื่อไอเมย์
อืม
ไอเมย์ก็นอนอยู่กับนอนอยู่กับที่เว้ย
อืม
เขาก็แบบ
อืม
อะไรวะ ทีนี้ก็แบบมันเกิดอะไรขึ้นกับห้องเขาเขาก็พยายามลุกขึ้น แต่เขาลุกพอเขาลุกพอเขาลุกขึ้นใช่ไหมโอ้มามา นี่บอกเขาพยายามลุกขึ้นนะ พอเขาพยายามลุกขึ้นมาเขารู้สึกว่าตัวเขาถูกอะไรบางอย่างทับอยู่ มันลุกขึ้นไม่ได้
อ๋ออืม
มันมันเหมือนมีคนทับอยู่อะแบบเหมือนเหมือนเหมือนถูกผีอำอะแล้วแบบเขาพยายามดิ้นดิ้น
อืม อืมอืม
เขาดิ้นไม่ได้เลยเว้ยแล้วแบบเขาพยายามเรียกเพื่อนอะเรียกเมย์เมย์แล้วแต่เขารู้สึกว่าเสียงเสียงเขาเบามาก
อืม
ไอคนชื่อเมย์ก็ก็ไม่ตื่นมันก็นอนแอ้งแม้งอยู่งั้นอะ
อ่าฮะ
จนแบบ ความพยายามเขาสิ้นสุดลง เขาก็พลิกตัว เขาพลิกได้เว้ยสรุปเมื่อกี้เขานอนคว่ำ
อืม
อืมเขาก็เลยลุกไม่ได้ แค่นั้นแหละจบแล้ว สบายไหม
แล้วผ้าห่มอ่ะ
ฮะ ก็ไอ
ผ้าห่มกับพัดลมอ่ะ
ไอคนชื่อเมย์มันมันนอนแล้วมันก็ดึงไป
แล้วพัดลมอ่ะ
มันก็ลุกขึ้นไปปิด <laughs> มันหนาวฝนมันตกไงเออ
อ๋อเหรอ
เออ สรุปคือ
แค่นั้นแหละ
สรุปคือเขานอนเขานอนคว่ำ
อะไรวะ
นั่นแหละเรื่องผีของกู เคเค
โอ้โห ผีเหี้ยอะไรเนี่ย
ผี ผีอะไรเดียผีนอนคว่ำเคปะ <laughs> ชื่อเรื่องผีผีนอนคว่ำ
อุ้ย
<laughs> เฮ้ยมันมีเรื่องผีอีกผีหออยู่หอพักมหาลัยเจอเยอะ
อ่าผีหอโอเคโอเคเคยได้ยินเคยได้ยินอันนี้ต้องผวนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผอหีไม่ใช่
อ๋อเหรอ
นะครับเดี๋ยวค่อยไปเล่ารายการอื่นนะกันผมผมมีเรื่องผีเยอะ
โอเคโอเคโอเค
วันนี้เก้าแผ่นไว้โอ้ยถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ทำไม Slender ตามกูจังเลย ไปละบ๊ายบาย
กูจะลงเนี่ย
พบกับผี
ไม่มึงอะเสือกวิ่งคนละทางกับที่กูบอก
ต่อไปพบกับผีนอนหงายนะครับสวัสดีครับ